นักศึกษาเคารพ สวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน วันนี้ครูมีกิจกรรมดีๆ ที่พวกเราจะได้ทำอ่ะคิดว่าเป็นกิจกรรมอะไรเอ่ยลองดูบนกระดานสิครับ
กิจกรรมวันไหว้ครู
อ่ากิจกรรมวันไหว้ครูอ่ากิจกรรมวันไหว้ครูเราจะจัดในวันพรุ่งนี้ ซึ่งวันนี้เราจะต้องทำ อ่าก่อนทำพานต้องไปหาอะไรก่อน
ดอกไม้
อ่าดอกไม้มีกี่อย่าง สามอย่างหนึ่ง ดอกเข็มสอง ยาแพรกสาม
ดอกมะเขือ
โอเคครับ เราครูจะมอบหมายให้พวกเราไปหาดอกไม้เพื่อที่จะมาทำพานในการไหว้ครูในวันพรุ่งนี้นะครับ
อีกแล้วเหรอไหนจะต้องทำพานหาดอกไม้อีกเสียเวลา
นั่นสิ เอาเวลาไปเล่นเกมไปเที่ยวดีกว่าตั้งเยอะ โอ๊ยพวกเธอทำอะไรเนี่ย เฮ้ย พวกนี้แกล้งอยู่ได้เนาะ ใช่ ไม่น่ามาเก็บดอกไม้ด้วยเลย น่าเบื่อ ไปไปดีกว่า
กายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิต
นี่สนุกมากเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูสิดูสิเนี่ยได้ได้ item ใหม่ด้วยนะเนี่ยดูสิมีเธอมีของมาใหม่อะดูดิโอ๊ย
รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้
ปะนะมึงได้นะไปช่วยพูดแปลงคมแปลงพัน การงานกับเมียมึงนั่งเล่นกันโทรศัพท์
เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ปะ ใช่ใช่มีเวลาอีกตั้งเยอะเนาะ ที่อะไรก็ไม่รู้ น่าเบื่อชะมัด ใช่ใช่ไปเที่ยวดีกว่าปะ
อ้าวน้องๆไม่เข้าไปไหว้ครูหรอครับหรือว่าอยากไปเที่ยวกับพี่
ไม่ไปค่ะเราพอดีเรานัดกับเพื่อนไว้แล้ว
โอ้น้องไปกับพี่เถอะบ้านพี่มีแมวนะตัวใหญ่ด้วย
ไปไปไปนะ ครูคะช่วยฟ้าด้วยค่ะ มีคนจะลวนลามฟ้าอยู่ข้างนอกค่ะ
ตรงไหนลูกพาครูไปหน่ ฮะอะไรลูกเกิดอะไรขึ้น ไม่เป็นไรนะลูกปลอดภัยแล้ว
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอน
พิธีไหว้ครู แสดงความเคารพและความกตัญญู
คุณ ส่งเสริมครูนี้
ระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ อบรมสั่งสอนให้ศิษย์เป็นคนดี มีคุณธรรม และประสบความสำเร็จในชีวิต
ปาเจราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา ให้สิทธิ์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธาเหนื่อยกายและใจทว่าเป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครูแต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไป